เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะนี่ฮะเดี๋ยวขอปรับไมค์ก่อนให้มันใกล้ๆปากกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะโอเควันนี้ผมจะมา เอาเขาเรียกอะไร เอาตัวฮิวนะฮะเอาโมนาดไป ลง rank นั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยผมทำมันไว้เป็น3ดาวแล้วแต่ผมไม่เคยจับมันไปลง rank เลยคือจับไปต่อสู้นั่นแหละคือมีแต่ทดสอบให้ดูนะว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่หรืออะไรวันนี้เราจะเอามันไปสู้จริงๆกันซึ่งตอนนี้ rank ผมลดเยอะมากเนี่ย 2,397 แต้มเดี๋ยวเราลองเอาไปสู้ ในสนามจริงดีกว่าแบบไม่ต้องทดสอบเลยว่ามันจะ ใช้งานได้ดีสักแค่ไหนนะแล้วเราค่อยมาแบบวิเคราะห์กันทีหลังนะครับว่ามันเอ๊ะมันน่าใช้หรือเปล่านะตอนนี้ผมทำ3ดาวแล้วคลิปที่แล้วเราก็ทดสอบไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะไอ้ผึ้ง3ดาวนี่มันแทนตัวอะไรวะ ตัวไหนวะ อ๋อโมนาดงั้นผมจะเล่น บอมเบอร์เดียน1ตัวพอนะฮะ นะต่อจากถ้าเรา บอมเบอร์เดียนที่จริงอะผมอยากเล่น2ตัวนะแต่ว่า เดี๋ยวขอคิดแผนการแป๊บนึง เราจะเอายังไงดีบอมเบอร์เดียนนี่ ใจจริงผมก็อยากเล่นถึง2ตัวแหละ แต่ว่ามันก็ต้องเล่นตัวเดียวนะ เพราะว่า แล้วถ้าเราเอาบอมเบอร์เดียนไป2แล้วเราเอา เขาเรียกอะไรวะ เอาตัวอื่นไป1เนี่ยมันจะเสียโอกาสในการใช้ตัวโจมตี เพราะว่าบอมเบอร์เดียนนี่ผมตัดออกไปเลยว่าเป็นตัวที่เอาไว้สู้ผมตัดมันออกไปเลย ผมจำกัดมันไว้ว่าเป็นตัวที่เอาไว้กำจัดมดนะผมจำกัดความมันไว้ว่าตัวเอาไว้กำจัดมดแค่นั้นเองคือถ้ามันฆ่ามดตายหมดแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วคือมันก็มีประโยชน์แต่มันนิดนิดน้อยมากน้อยนิดนิดน้อยมากโอเค นั้นผมเอาบอมเบอร์เดียน1ตัวพอแล้วที่เหลือก็เป็นตัวอื่นๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลงกันเลยครับผมถ้าผมจะทำ4ตัวมา เดี๋ยวต้องลองดูมาเราไป PVP กันเลยดีกว่าฮะ เริ่มกันเลยฮะ อันนี้สิ มา ลองดูฮะลองดู ว่ามันจะ ยังไงโอ้ 2,077 แต้ม แต่ว่าเวลา PVP อ่ะ มันจะเจอแต่ทีมที่แต้มน้อยกว่าเรามากเลยอ่ะ เฮ้ยผมปล่อยบอมบ์เดียนผมกดผิดไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เพราะว่ามดทหารเขาไม่ได้เซตไว้ก็ไม่เป็นไร นี่ถ้ามดทหารเขาเซตไว้ด้านข้างแบบนี้คือบอมบ์เดียนไม่มีประโยชน์แล้ว เอามา2ตัวก็เท่านั้นแหละแต่ถ้ามดทหารเขาเซตเป็นจุดเป็นจุดไว้อะบอมบ์เดียนจะค่อนข้างมีประโยชน์ก็เลยต้องใช้2ตัวนะฮะในการเล่น เพราะถ้าใช้ตัวเดียวในการเล่นเนี่ย เหมือนเอ้าเดี๋ยวผมลืม เฮ้ยมดทหารผมลืมปล่อยกลับบ้าน สวยแล้ว โอ้ย ลืมปล่อยมดทหารกลับบ้านไปกลับโอ้ยเกือบแล้ว มาฮิวมาฮิวมาฮิว มาฮิวสิ ฮิวขึ้นปึ๊บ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  มาดูว่าตอนสุดท้ายแล้ว ไอ้แมลงของเราเนี่ยจะตายไหมถ้ามีตัวฮิวเนี่ย ตายไปแล้วหนึ่งนะ มาฮิวไม่ทันแต่ถ้าฮิวทันผมว่าไม่ตายนะ ฮิวสิแต่มันเหมือนมันไม่ค่อยถี่แล้วนะมาเอามาเล่นจริงอ้าวตายแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเลือดเต็มดูดิเลือดเต็มหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ผมว่าเอาเรื่องว่ะ แต่ว่าแต้มเขาก็ห่างกับผมเกินไปอยากลองสู้กับคนที่แต้มใกล้เคียงกันนะเราจะได้รู้ เดี๋ยวผมลองสู้กับคนในแคนดีกว่า เพราะคนในแคนแต้มใกล้เคียงกัน เนี่ยถ้าลงมาในนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วเหมือนกันนะครับ โมนาดของเราโอ้ มันลงมาในรูแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ เพราะว่าในรูมันไม่สามารถใช้งานได้นะฮะเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยมันเดินโง่ๆอย่างเดียวเลยอ่ะ คือ มันต้องเล่นข้างบนอย่างเดียวครับมันถึงจะโหด ถ้าอยู่ข้างล่างมันก็ เป็นอากาศธาตุไปฮะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นฮะเนี่ยมันก็มีหน้าที่แค่บินไปบินมารบกวนสายตาของเราอย่างนั้นแหละ <laughs> เออว่ะเราจะเอามันมาเล่นดีไหมวะแต่มันก็มีข้อดีอยู่ตรงที่มันฮิวแรงมากอะ่ะ คือดูนะ ตอนที่อยู่บนหลุมอะ แมลงของเราไม่มีตัวไหนเลือดลดเลยนะแต่พอลงมาแล้วมันฮิวไม่ได้เนี่ยเลือดก็ลดกันอยู่แต่ก็ลดแค่นิดหน่อยอ่ะ ก็ชนะไปครับ เดี๋ยวผมลองไปสู้กับทีมคนในแคลนดีกว่าว่า จะสักแค่ไหนเดี๋ยวหาคนที่แต้มใกล้เคียงกันนะโอ้คนนี้บวก2 3เลยนะเยอะนะ 2,400 พอดีโหแต้มผมลดเยอะมากไม่ได้เล่นวันเดียว เดี๋ยวขอสร้างมดให้เสร็จก่อนครับแล้วเจอกันนะฮะโอเคครับตอนนี้ ผม สร้างมดเสร็จแล้วนะฮะแล้วเรามาดูคนในแคนกันว่ามีใครแต้มใกล้เคียงผม แต้มใกล้เคียงผมก็น่าจะ ของผม 2,400 นะ แล้วก็ มดราชินีเลเวล 9 ใกล้เคียงผมก็มี คนไหนว่าเมื่อกี้เห็นอยู่นะ คนไหน ที่จริงก็แค่ 2,200 อะไรเงี้ย ก็สู้ได้แหละอันนี้แล้วกันอ๋ออันนี้แล้วกัน นี่เอ้ยแต่ว่าทำไม มดทหารเลเวลต่างกันเยอะมากแต่ว่าแต้มใกล้เคียงเลยนะ 2,399 นะ ใกล้เคียงกันประมาณ1แต้ม ลองไหมลองดูแล้วกันครับผม มาลองสู้ดูครับ คนนี้นะ CVOUPLO อ่านว่ายังไงไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเดิมครับเดินเช็คมดก่อน ถ้ามดไม่ได้เซตไว้แบบนี้ก็ฟรีเลยฮะ บอมเบอร์เดียนฟรี คือถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีแหละแต่มันมีไม่มากนะถ้าเขาไม่ได้เซตมดไว้เนี่ยเรามาดักตีแบบนี้ได้สบายๆคือเขาต้องเซตมดไว้ครับก่อนจะออกจากเกม บอมเบอร์เดียนถึงจะมีหน้าที่แบบได้เต็มประสิทธิภาพเขามี อันนี้นะโมนาดด้วยนะเอาไว้กัน ฮิวสิวะ ทำไมมึงไม่ฮิวเลยอ่ะ โอ้แล้วมึงโอ้โหบินผ่านไปทำไมอ่ะ ฮิวทีดิ โอ้โห อ้าว control ให้มันฮิวค่อนข้างยากนะผมปล่อยไว้ตรงนี้ โอ้คราวนี้แบบค่อนข้างสับสนนะว่าอันไหนเกสรของไอตัวฮิวอันไหนตดของบอมบ์เดียน ฮิวรัวๆอย่างนี้ดิ เฮ้ยดูดิทีมเราเลือดยังไม่ลดเลยนะ แต่ว่ามีตัวที่แบบไม่โดนฮิวก็เลือดลด ไปตาม step เฮ้ยเฮ้ยออกมาโอ้โหผึ้งทองโดนกินไปแล้ว ฮิวฮิวฮิวนี่แหละเต็ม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  เต็มเต็มฮะฮิวคนเดียวเลยเต็มเต็ม ใครเห็นว่าเมื่อกี้ไอตัวอะไรวะอ้าวโดนอีกแล้วผึ้งทอง อันนี้จะตายแล้วนะรอบนึงอ่ะแมงมุมเนี่ยจะตายแล้วนะรอบนึง แล้วก็เราเอามายืนใกล้ๆเพื่อฮิวมันคนเดียวเลยไง ปรากฏว่าไม่ตายเว้ยเกือบเว้ย นะแต่ลงมานี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วฮะโมนาดของเรา ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อยู่นะ แต่ต้อง control การฮิวของมันให้ดีอ่ะเดี๋ยวเราสู้กับคนอีกสัก2คนแล้วกัน นะ ใครดีอ่ะคราวนี้ เอามดเลเวล9เท่าเราเป็นคนนี้มดเลเวล9เท่าเรา1มี1คน2คน มดเลเวลอ๋อนี่ไงโอ้ยอันนี้เราเองนี่หว่าบ้า มดเลเวล9เท่าเรา แมตโต้ใครดีอ่ะ คนนี้ดีกว่าคนนี้เหมือนยังไม่เคยสู้ด้วยเลย มดเลเวล9เท่าเราแต้ม 2,295 ก็ต่างกันไม่เยอะครับตีไป 2,300 ต่างกัน105แต้ม ลองดู แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาเราไปบุกคนอื่นเนี่ยเราจะได้เปรียบอยู่คนนี้ก็ไม่ได้เซตมดไว้ครับก็ ฟรีบอมเบอร์เดียน บอมเบอร์เดียนก็ฟรีไป แต่ว่าเวลา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเซตมดกันนะ สังเกตไหมส่วนใหญ่เวลาผมเล่นน่ะ ในแรง 2,000 แต้มอ่ะเหมือนเขาจะไม่ค่อยเซตมดกันน่ะ ก็แต่ ถ้าส่วนใหญ่เราเจอคนไม่ค่อยเซตมดเวลาเราลงอ่ะ แล้วเราเอาบอมเบอร์เดียนไปตัวเดียวอ่ะผมว่า มันก็ได้แหละนะแต่ถ้าไปเจอคนที่เขาเซตมดไว้อ่ะก็อาจจะลำบากหน่อยนิดนึง นะเพราะถ้าเอาบอมเบอร์เดียนไปตัวเดียวบอมเบอร์เดียนอาจจะโดนตีตายตอนที่ยังไม่ทันเป่ามดคนอื่นเขาก็ได้ แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเอามาฮิวมาฮิวหน่อยฮิวบอมเบอร์เดียน ถ้า เราชำนาญในการบังคับให้มันไปฮิว ได้เนี่ยผมว่ามันก็จะดีขึ้นมาอีกนะ โดนกิน ถอยมา เฮ้ย เลือดไม่ลดเลยว่ะเฮ้ยไอ้บอมเบอร์เดียนเลือดเต็มแล้วเมื่อกี้โดนลุมกัดเลือดจะหมดคราวนี้เลือดเต็มแล้ว อ๋อนี่เราใช้วิ่งผ่านเอาครับให้มันฮิวแบบเวลามันบินแล้วฮิวไปด้วยอ่ะให้มันวิ่งผ่านอ๋อโอเค ลงมานี่ก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้วฮะตัวนี้ เหมือนผึ้งเลยแต่ผึ้งกับพอตีได้ ถือว่าดีนะ ถือว่าดีถือว่าดี แต่ผมจะลองเอาไปไต่แรงดูแล้วกัน เล่นได้เลยแหละ แต่ต้อง อย่างที่บอกแหละเวลาเราไปไต่แรงไปเจอสถานการณ์จริงมันก็ไม่ได้แบบนี้แต่อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงเหมือนกันนะแต่เป็นคนในแคนของผมไง ลองลงแรงอีกสักรอบหนึ่งไหมลองกดแรงอีกสักรอบหนึ่งนะ กดแรงอีกสักรอบหนึ่งเลยกัน ว่าจะไปเจอสถานการณ์แบบไหน ขอเจอแต้มใกล้ๆเคียงกันหน่อย อะ โอ้โหก็ห่างกันเยอะอยู่นะ แต่ก็ลองดูมา คนนี้เซตมดไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคนที่เซตมดไว้เนี่ยมันจะเล่นยากแค่ไหนมันก็ไม่ได้ยากมากหรอกครับแต่ว่า มันก็มีโอกาสพลาดถ้าเขาเซตมดไว้นะ นี่เซตมดไว้ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เปล่า โอ้โหนี่เห็นไหมเราจะปล่อยบอมเบอร์เดียนลงไปเลยเนี่ยก็โดนลุมกัดครับผมคือยังไม่ทันได้ เขาเรียกอะไรยังไม่ทันได้เป่ามดเขาเลยตายก่อนฮะ เราต้องวิ่งหนีให้ไอ้นี่ฮิวไปเรื่อยๆฮิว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  ฮิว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 ให้มันวิ่งฮิวอย่างนี้ เนี่ยเจอสถานการณ์จริงก็ค่อยเห็นผลหน่อยว่ามันช่วยได้มากแค่ไหน ฮิวดิ ฮิว ฮิวฮิว ฮิวฮิวฮิว โอเคผมเอามดมาเลย ผมว่าวาง stun ตรงนี้แล้วก็ Bombardier ปล่อยลงตรงนี้ นี่ แล้วมดเราก็จะวิ่งมากัดช่วยเห็นไหม นี่มันสถานการณ์จริงแล้วก็ ถ้าเราวาง stun ลงอ่ะ มดเราก็จะเลือดกลับคืนมาคือนึกออกไหมแมลงเราก็จะเลือดกลับคืนมานึกออกไหมเพราะว่าแมลงเขาหยุดโจมตีไงตอนที่เราวาง stun แต่ว่าผมเลือกวาง stun แค่ Bombardier ฝั่งเขาพอนะผมจะไม่ stun ตัวอื่น เพราะตัวอื่นเนี่ยเราเอามดลุมกัดแป๊บเดียวมันก็ตายแต่ Bombardier มันไม่สามารถเอามดไปลุมกัดได้ไงเพราะว่าถ้าลุมกัดเนี่ย มันก็จะโดน Bombardier เป่าฮะก็จะ ตายกันไปหมดนะมดของเรา ฮิวดีนะ แบบเวลาเราแมลงเราจะตายเงี้ยเราขึ้นมาฮิวข้างบนอะไรอย่างงี้เนาะ ได้เหมือนกันเนี่ยรอฮิวให้เต็มก่อนแล้วค่อยลงไปก็ได้ เนี่ยเห็นไหม รอให้มันฮิวให้เต็มก่อนแล้วค่อยลงไป เนี่ยอีกสักดอกหนึ่งอีกสักปืดหนึ่งนะ เต็มหมดเลยเห็นไหม แล้วเราก็ลงไปสู้เขาเนี่ย ก็ชนะ อ้าวข้างล่างไม่มีอะไรเลย โอเคชนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องเอาแบบเล่นประจำดูแล้วแหละ จากที่ผมดูนะผมวิเคราะห์ว่าสามารถใช้ได้ ผลแต่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนการเล่นนิดนึงนะคือต้องปรับเปลี่ยนการเล่นแบบรูปแบบเดิมๆที่เราเคยเล่นมา เพราะว่าการที่เรามีตัวฮิวมาเนี่ยเราต้อง control ตัวฮิวไปในตัวด้วยนะครับ เพราะเราจะเอามาปล่อยปึ๊บแล้วก็เดินแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะเราต้องปรับเปลี่ยนการเล่นให้มันเหมาะสมกับ ตัวฮิวอ่ะคือให้มันรีดประสิทธิภาพตัวฮิวออกมาได้เหมือนที่ผมเดินสายไปสายมาอันนั้นผมก็แค่ลองดูเฉยๆนะแต่ว่าวิธีนั้นอ่ะคือวิธีที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วในตอนนี้ที่ผมลองทำดูนะ ว่าเดินสายไปสายมาให้มันวิ่งตามเราวิ่งไปวิ่งมาพอเวลามันฮิวเงี้ยมันก็จะวิ่งผ่าน ตัวอื่นที่เลือดลดอะในทีมเรามันก็จะวิ่งผ่านตัวอื่นด้วยตัวอื่นก็จะเลือดเพิ่ม แต่ให้มันยืนนิ่งๆเนี่ย ไอตัวที่อยู่รอบๆก็จะโดนฮิวแต่ตัวที่อยู่ไกลๆอ่ะก็จะไม่โดนอะไรเงี้ยครับผม เราต้องหาวิธีแบบ ในการ ให้แมลงยืนในจุดที่ฮิวได้ดีๆแล้วก็นั่นแหละ ถามว่าดีไหมมันดีนะมันมาแรกๆผมก็ไม่ค่อยจะชอบมันสักเท่าไหร่แล้วก็หลายคนบอกว่า อะไรวะรอตั้งนานเนี่ยเป็นตัวซับแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยแต่ว่าพอมัน มันมาได้ลองใช้งานจริงๆแล้วมันก็ดีนะแต่ว่านั่นแหละ เห็นไหมเวลาเราไปเจอคนที่ไม่ได้เซตหมดไว้ เราก็ค่อนข้างง่ายหน่อยเพราะว่าเอาไปดักตีสองข้างได้ไงไปดักตีมดเขาสองข้างได้แต่ไปเจอคนที่เซตมดเนี่ยเราก็ต้อง วาง Bombardier ให้ได้จังหวะนิดนึงถ้าเอา Bombardier ไปแค่ตัวเดียวเพราะผมจะถนัดเล่น Bombardier 2ตัวไงถ้าวาง Bombardier 2ตัวตัวหนึ่งโดนลุมกัดอีกตัวหนึ่งก็จะเป่าได้ไงก็จะ ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้แต่ว่า คราวนี้เนี่ยถ้าเราเล่น Bombardier ตัวเดียวหรือถ้าใครอยากเล่น Bombardier 2ตัวกับตัว heal ด้วยก็ได้แต่มันก็จะลดตัวที่เราจะเอาไปสู้ลงอีก1ตัวคือผมว่ามันไม่น่า work นะแบบนั้นนะ ผมว่า Bombardier 1ตัวตัว heal 1ตัวอันนี้ work สุดอ่ะโอเคลองไปปรับเปลี่ยนกันดูครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อจะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆฉะนั้นวันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย